ช่วงนี้เนี่ยมันก็มีหนังไทยที่เกี่ยวกับโจรเยอะเหมือนกันนะ ก่อนหน้าที่นี้เราได้ดูไปก็คือเรื่องเสือ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตำนานโจรไทยเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ได้ฉายโรงนะ มันอยู่ใน เน็ตฟลิกซ์ จะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เรามารีวิวกัน ตี๋ใหญ่ ฤกษ์ดาวโจร สำหรับเรื่องนี้นะ เนื้อเรื่องมันก็พูดถึงเรื่องราวช่วงหนึ่งในชีวิตของตี๋ใหญ่แล้วกันนะ โดยที่เล่าเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเพื่อนที่ชื่อว่าเลิกที่เหมือนเติบโตมาด้วยกัน แล้วก็กลายมาเป็นแก๊งโจรที่ออกปล้นไปทั่ว โดยที่มีนายตำรวจอีกคนหนึ่งที่หมายมั่นปั้นมือว่าจะต้องตามจับตี๋ใหญ่ให้ได้ การปล้นแต่ละครั้งก็อาจจะผ่านไปด้วยดี ด้วยวิชาคมด้วยแผนการต่างๆนานาที่ทำให้ตี๋ใหญ่เนี่ยโด่งดังเป็นพระเอกของหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ในยุคนั้นละกัน คือหนังมันก็เล่าตามท้องเรื่องก็คือประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ประมาณนั้นนะ เนื้อเรื่องก็จะเน้นช่วงชีวิตที่ได้เห็นตี๋ใหญ่ทั้งออกปล้นแล้วก็โดนตามล่ารวมถึงชีวิตส่วนตัวบางอย่าง ก่อนที่จะจบชีวิตตามตำนานของมหาโจรคนหนึ่งของเมืองไทยแล้วกันนะ คือสตอรี่ของตี๋ใหญ่เนี่ยเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนดูทั่วไปเนี่ยจะรู้ข้อมูลมากน้อยแค่ไหนจากตำนานจากเรื่องเล่าจากข่าวหนังสือพิมพ์หรือสารคดีต่างๆก็มีเยอะเหมือนกันนะ ถ้าพูดไปมันก็ไม่ได้เก่ามาก มันแค่ประมาณ สี่สิบ กว่าปี ซึ่งเรารู้สึกว่าเรื่องราวของตี๋ใหญ่ยังอยู่ในความทรงจำของคนไทยอยู่มากเหมือนกัน แต่โอเค ตัวเราเองเราก็ไม่ได้รู้จักเนื้อเรื่องหรือเรื่องราวของตี๋ใหญ่มากพอ ก็หวังว่าตัวหนังเองเนี่ยจะสามารถจะทำให้คนดูได้เข้าใจที่มาที่ไปของคนคนนี้ได้มากขึ้นละกัน แต่กลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วหนังเนี่ยไม่ได้ทำให้คนดูได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของตี๋ใหญ่สักเท่าไหร่นะ เรามองอย่างนั้นละกัน เพราะว่าตอนดูเนี่ยตัวละครตี๋ใหญ่รู้สึกได้ถึงว่าให้รายละเอียดได้บางมากเลยนะ สำคัญสุดคือเขาเป็นคนยังไงอ่ะเราไม่รู้จากตัวหนังนะ คือไอ้เรื่องประวัติเนี่ยก็ส่วนหนึ่ง ถ้าไม่เล่าก็อาจจะปฏิปต่อได้เองจากแค่คำบอกเล่า สองสามคำ เราเองรู้สึกว่าเราอยากเห็นว่าที่แท้จริงแล้วเขาเป็นคนยังไง หรือหนังอยากนำเสนอเขาเป็นแบบไหนนะ คือถ้าสมมติว่าคุณมีความทรงจำเกี่ยวกับตี๋ใหญ่ว่าเขาเป็นโจรไม่ใช่คนดีอ่ะ หนังก็ทำไปเลย ให้เป็นโจรแล้วก็โดนตามล่า คำว่าโจรในความหมายของท้องเรื่องมันจะมีอะไรได้บ้าง ความชั่วร้าย ความคับแค้นใจ ความเลว ความอำมหิต หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันจะสามารถสร้างตัวละครตัวนี้ให้มันมีความชัดเจนขึ้นมา หรือหนังอยากจะเล่าให้เขามีตัวตนใหม่ อยากจะมองมุมใหม่ให้เห็นว่าที่แท้จริงแล้ว เขาก็เป็นแค่คนคนหนึ่งที่โดนบีบบังคับ โดนทำร้ายกลายเป็นบุคคลที่เหมือนเป็นขบถของสังคม ก็สามารถทำได้นะ เรารู้สึกว่ามันก็เป็นพล็อตที่หนังแนวนี้ชอบทำที่ทำให้คนดูมองเห็นอีกด้านหนึ่งของบุคคลที่โดนตราหน้าว่าเป็นผู้ร้ายหรือเป็นแบบอย่างของอะไรบางอย่างนะ เรายังรู้สึกว่าหนังมันจะพยายามจะตั้งใจอย่างนั้นด้วย ก็คือพยายามจะใส่ดีเทลว่าที่มาของการเป็นโจรของตี๋ใหญ่คืออะไร เล็กๆน้อยๆนะ มันกลายเป็นว่า อุตส่าห์ใส่ไว้แล้วอะแต่ว่ามันเบามากจนเราไม่ได้รู้สึกว่านั่นเหรอคือเหตุผลที่ทำให้เขาเดินทางนี้หรือแม้แต่การเป็นโจรที่แบบว่าเทาๆหน่อยอะมีทั้งด้านดีและด้านชั่วอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้สึกนะเรารู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของหนังแนวนี้ที่ถ้าคุณทำให้บุคคลในตำนานต่างๆที่โดนมองด้านเดียวแล้วกลายเป็นว่าเออจริงๆแล้วเขามีความเทาอยู่นะเขาไม่ได้ดำสนิทหรือถ้าสุดขั้วไปกว่านั้นเลยคือเขาเป็นคนดีไปเลยอ่ะแต่โดนเข้าใจผิดหรือโดนปั้นให้มันกลายเป็นผู้ร้ายขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นพล็อตหนึ่งที่เรารู้สึกว่าน่าสนใจเหมือนกันในฐานะที่ไม่ต้องพูดถึงความเป็นจริงนะว่าเขาเป็นคนยังไงตำนานอาจจะได้อะไรมาแต่งเติมก็ว่าไปเพื่อจะให้หนังมันสามารถเล่าเรื่องของบุคคลตัวละครตัวนี้ได้อย่างชัดเจนนะแต่ว่ากลายเป็นว่าสุดท้ายเนี่ยอย่างที่บอกเราไม่ได้รู้เลยว่าสุดท้ายแล้ว character ของตี๋ใหญ่เป็นคนยังไงจะแบบเป็นคนดีโดนเข้าใจผิดโดนสังคมทำร้ายโดนระบบทำร้ายจนทนไม่ได้ต้องออกมาเป็นโจรเป็นขบถของสังคมที่ไม่ใส่ใจใครเลยเพราะระบบมันเคยทำร้ายเขาอะไรเงี้ยซึ่งเหมือนจะมีเปรยๆอยู่ในหนังแต่ว่าไม่ชัดเจนบุคลิกนิสัยของตี๋ใหญ่จริงๆคืออะไรเราก็ยังไม่ค่อยรู้นะตัวหนังเองนำเสนอความเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ของตัวตี๋ใหญ่ได้น้อยละกันว่าเป็นฮีโร่เปล่าหรือเป็น anti-hero มีความเก่งด้านไหนบ้างวางแผนเก่งหรือต่อสู้เก่งยิงปืนเก่งหรือยังไงเนี่ยเรารู้สึกว่า character ของตี๋ใหญ่ไม่ชัดเจนมากความสัมพันธ์ด้วยนะรวมถึงความสัมพันธ์ที่เขามีต่อกลุ่มเพื่อนกลุ่มแก๊งโจรของเขาเนี่ยจะเป็นหัวหน้าที่ดีเป็นหัวหน้าที่เลวเป็นเพื่อนที่ดีเป็นเพื่อนที่ไม่ work หรือยังไงเรารู้สึกว่ามันหลวมๆไปหมดความผูกพันตรงนี้นะอีกส่วนสำคัญนึงก็คือการเปลี่ยนแปลงของตัวละครซึ่งเรารู้สึกว่าเราไม่เห็นเส้นเรื่องของตี๋ใหญ่ตลอดทั้งเรื่องนี้แทบจะแบบตรงเป๊ะตั้งแต่ต้นเรื่องจนถึงจบมันก็เลยขาดมิติของความเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้คนดูหลงรักตัวละครตัวนี้หรือเข้าใจพฤติกรรมของเขาได้นะถึงแม้จะเป็นคนชั่วนะถ้าสมมติว่าคนดูสามารถเข้าใจพฤติกรรมเขาได้นะมันก็ตามเชียร์เขาได้ไงแต่ตอนนี้คือการไม่รู้จักทำให้คนดูไม่หลงรักขณะที่ตัวละครอย่างฤกษ์เนี่ยที่เป็นเพื่อนเนี่ยเบาเหมือนกันนะแต่ว่ายังมีมิติมากกว่าที่ตี๋ใหญ่เป็นเขายังใส่ detail ของความคิดใส่ detail ของความสัมพันธ์ส่วนตัวเรื่องราวของคนรักที่เขามีกับดาวเงี้ยเรารู้สึกว่ามันกลายเป็นว่าตัวละครตัวนี้มีมิติของความเปลี่ยนแปลงของตัวละครได้ชัดเจนกว่าตั้งแต่กลายเป็นเพื่อนกลายเป็นโจรการที่จะเปลี่ยนแปลงอยากจะทำอะไรบางอย่างเพื่อคนรักเนี่ยยอมเสียสละโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามิติของฤกษ์เนี่ยกลายเป็น character ที่ถึงจะบางนะแต่ก็ยังมีมากกว่าที่ตี๋ใหญ่เป็นซึ่งตรงนี้เรารู้สึกว่ามันเลยกลายเป็นหนังที่ไม่ balance ระหว่างตัวละครและกันที่ถึงจะเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะหนังที่เป็นแก๊งเป็นอะไรก็ตามเนี่ยตัวละครหลักหรือทีมตัวละครหลักเนี่ยมันต้องมีอะไรโดดเด่นที่ทำให้คนดูผูกพันหรือติดตามคนเหล่านั้นได้ตลอดทั้งเรื่องละกันซึ่งตรงนี้เรารู้สึกว่ามันแบนไปหน่อยรวมถึงตำรวจเหมือนกันนะฝั่งตำรวจที่ไม่ว่าคุณจะ วางเขาในตำแหน่งของตัวร้ายของเรื่องก็ได้นะตำรวจเป็นตัวร้ายก็ได้ถ้าตามล่าฮีโร่ของเราหรือจะเป็นฝั่งคนดีก็ได้ที่มาบอกเล่าความจริงให้คนดูได้รู้ว่าเบื้องหลังของเหตุการณ์เหล่านั้นคืออะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเขาก็ดีไซน์ตัวละครตัวนี้มาแบบด้านเดียวอีกเหมือนกันที่ไม่รู้ที่มาที่ไปความเกลียดชังโจรคืออะไรทำไมต้องทำหน้าที่ตำรวจขนาดนี้มุทะลุขนาดนี้หรือยังไงเนี่ยก็เลยกลายเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ เหมือนสารตั้งต้นของตัวละครตัวนี้มันจะดีนะการที่เป็นคนเล่าเรื่องแล้วก็เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างผ่านมุมมองเข้ามาเนี่ย การให้ข้อมูลอะไรบางอย่างจากตัวเขาเองเนี่ยเรารู้สึกว่าไอเดียเข้าท่าหลายๆอย่างบทสรุปด้วยนะแต่ว่า ในระหว่างเรื่องเนี่ยมันเป็นโครงสร้างที่สร้างตัวละครมาได้แบบด้านเดียวไปนิดหนึ่งแล้วกันอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นตัวละครที่เรารู้สึกว่าน่าสนใจแต่ว่ามาอยู่ผิดที่ไปหน่อยก็คือกลุ่มแก๊งของตี๋ใหญ่นะจะมีคนที่เข้ามาอยู่ในแก๊งเขาอีก สองสาม คนซึ่งเหมือนจะเป็นตัวละครสำคัญทำให้เกิดเรื่องทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่างๆแต่ว่าเหมือนเช่นเคยว่าคนดูไม่ได้เห็นตัวตนของคนเหล่านี้เลยซึ่งมันอาจจะมองได้ว่าข้อมูลที่ทีมงานได้มาอาจจะไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นหรืออาจจะเป็นการกักกันก็ได้นะมีข้อมูลอยู่แต่ไม่กล้าใส่เพราะว่าอาจจะพัวพันกับคนนู้นคนนี้ตามสไตล์หนังที่มันอ้างอิงหรือพาดพิงจากเรื่องราวเรื่องจริงเหล่านี้นะแต่เราก็มองว่าบางอย่างนะหนังไทยก็เป็นหนังฝรั่งก็เป็นก็คือแต่งไปเลยให้เรื่องมันสนุกให้เรื่องมัน make sense เนี่ยเท่านั้นก็น่าจะทำให้คนดูติดตามหนังได้โดยที่ใช้คำว่าได้แรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์จริงแค่นี้จบคุณจะ make อะไรเพิ่มเติมให้มันดูตื่นเต้นสนุกเร้าใจหรือว่าบีบเค้นอารมณ์เนี่ยก็น่าจะเป็นผลดีกับการเล่าเรื่องมากกว่าละกันแต่ตอนนี้มันเหมือนเหตุการณ์มันไม่ได้บีบเค้นอารมณ์เท่าไหร่การดำเนินเรื่องหรือสถานการณ์ต่างๆที่หนังมันสร้างสรรค์มามันไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าโอ้ยต้องเอาใจช่วยหนีเถอะอยู่ไม่ได้แล้วหรือคับแค้นใจที่แบบต้องเอาคืนไอ้พวกตำรวจมันไม่ดีอะไรเงี้ยรังควานคนที่แบบว่าไม่ได้ตั้งใจจะเป็นโจรเลยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าการบีบอารมณ์เหล่านั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นเท่าไหร่ละกันซึ่งพอมาเล่าเรื่องแบบนี้มันก็เลยแบบว่าดูหนังมันเรียบๆไปหน่อยทั้งที่เรารู้สึกว่าเรื่องราวเหล่านี้เรื่องราวการตามล่าระหว่างโจรกับตำรวจเนี่ยมันน่าจะทำให้มันตื่นเต้นได้มากกว่านี้แล้วกันพอมันไม่ตื่นเต้นเนี่ยมันก็เลยพานไปถึงงานแอคชั่นด้วยนะงานดีไซน์ต่างๆเนี่ยการจารกรรมแต่ละครั้งการปล้นแต่ละครั้งการดวลกันระหว่างตำรวจกับโจรเนี่ยเรารู้สึกว่ากลายเป็นซีนที่ไม่ได้หวาดเสียวไม่ได้ตื่นเต้นหรือต้องเอาใจช่วยตัวละครมากเท่าไหร่ละกันทั้งที่มันก็เป็นสถานการณ์เป็นตายนะแต่เรารู้สึกว่าภาวะที่ต้องลุ้นน่ะมันก็ขาดหายไปหน่อยแต่ production ดูดีนะการทำหนังย้อนยุคไปยุค สองพันห้าร้อยยี่สิบ ต้นๆเนี่ยทำได้ดูดีระดับหนึ่งแล้วกันเพราะว่ามันก็จะรู้สึกได้ถึงการหลบเราก็ไม่ค่อยได้เห็นภาพกว้างของเมืองขนาดนั้นโอเคมันอาจจะมีปัญหาเรื่องงบประมาณเรื่องอะไรก็ว่านไปนะแต่รู้สึกว่ามันขาดความยิ่งใหญ่ด้านสถานที่อยู่บ้างเหมือนกันกับการเนรมิตแบบภาพรวมของ เมืองของสังคมในยุคนั้นให้คนดูได้เห็นนะเรามองว่ามันอาจจะเป็นจุดขายที่ดีได้นะถ้าคุณสามารถที่จะเนรมิตยุคสมัยให้กลับมามีชีวิตในโลกภาพยนตร์ได้อีกครั้งนะคือมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งเลยนะหนังเนี่ยพอย้อนไปยุคเจ็ดสิบ แปดสิบสิ่งแรกที่ต้องทำให้ได้คือต้องทำให้เห็นภาพรวมของเมืองทั้งเมืองให้ได้สังคมทั้งสังคมให้ได้นะแต่หนังไทยหลายเรื่องก็จะมีปัญหาตรงนี้อยู่นิดนึงเหมือนกันที่เรารู้สึกว่าพอเป็นหนังย้อนยุคปั๊บไอ้ที่มันกึ่งกึ่งร่วมสมัยเนี่ยที่ย้อนไปไม่ไกลมากคือถ้าเป็นหนังสมัยโบราณไปเลยหนังย้อนยุคแบบเป็นกรุงศรีเป็นอะไรไปเงี้ยไม่ค่อยมีปัญหาก็คือสร้างใหม่หมด ซี จี อะไรก็ว่าไปแต่พอเป็นหนังย้อนยุคไปไม่ไกลมากเก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบเงี้ยมันกลายเป็นว่าหนังมันไม่ได้มีความตะการตาของการสร้างซีนสร้างโลกทั้งใบที่ทำให้คนดูเนี่ยโดนดูดเข้าไปสู่โลกของหนังได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกันแต่อันนี้ไม่ได้ติดขัดนะเรารู้สึกว่าแค่อยากเห็นแค่นั้นเองว่าพอคุณจำลองยุคสมัยขึ้นมาเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ทำให้คนดูหลุดเข้าไปสู่โลกของหนังเรื่องนั้นๆได้ดีมากขึ้นแล้วกันเรื่องนี้มันยังอยู่ในซอยอยู่ในตรอกโอเคอาจจะเป็นเพราะโจรหรือเป็นเพราะอะไรก็ว่าไปนะแต่ว่าถ้ามันมีภาพเหล่านั้นขึ้นมาบ้างเนี่ยเราว่ามันน่าจะทำให้ตื่นตาตื่นใจมากกว่านี้แล้วกัน
ให้คะแนนไหม
จริงๆมองกันไปเรื่องนี้มันน่าสนใจนะเรารู้สึกว่าหนังไทยที่เล่าเรื่องอาจจะอ้างอิงจากเรื่องจริงหรือแล้วก็แล้วแต่หรือบุคคลในประวัติศาสตร์ที่ไม่ใช่หนังประวัติศาสตร์โดยตรงอ่ะแต่เป็นการเล่าบุคคลที่มีผลต่อสังคมไทยอะไรบางอย่างเนี่ยมันน่าสนใจนะอารมณ์หนังไบโอพิกอะไรเรายังอยากเห็นหนังนักกีฬาไทยหนังนักมวยเขาทรายหนังนักร้องอะไรพวกนี้นะเยอะๆเหมือนกันนะเพราะว่าแต่ละคนก็มีเรื่องราวมี story ที่น่าสนใจมากเลยแต่ตัวหนังเองเนี่ยไม่สามารถที่จะบีบช่วงชีวิตที่ทำให้รู้สึกตื่นเต้นได้นะหรือแต่งเติมให้มันสนุกนะพูดง่ายๆจริงๆเรามองว่าชีวิตของตี๋ใหญ่ก็น่าจะมีประวัติอะไรที่มันน่าตื่นเต้นหรือสำคัญเยอะอยู่เหมือนกันนะแต่หนังไม่สามารถที่จะรวบรวมเหตุการณ์เหล่านั้นนะให้มันมาบีบเค้นอารมณ์คนดูได้แบบว่าเออนี่คือช่วงเหตุการณ์ที่มันน่าตื่นเต้นหรือน่าลุ้นระทึกกันนะเป็น material ที่เหมือนจะดูดีมากเลยกับคำว่าตี๋ใหญ่แต่ตัวหนังถ่ายทอดออกมาได้แบบว่ากึ่งๆกลางๆไปนิดนึงการผสมผสานระหว่างตำนานเรื่องเล่าหรือประวัติศาสตร์อะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวตี๋ใหญ่นะเรายังรู้สึกว่ามีไอเดียละในการที่จะแบบว่าทำให้เกิดการมองใหม่ในตัวบุคคลคนนี้นะแต่มันกลายเป็นว่าทั้งเรื่องมันอะทำให้เสน่ห์ที่มันมีไอเดียตอนแรกเนี่ยมันไปไม่สุดละกันก็เลยถือว่าผิดหวังนะเราตั้งใจอยากดูเรื่องนี้เหมือนกันจากตัวอย่างจากอะไรก็ดูดีนะแต่สุดท้ายหนังมันไปไม่สุดสักทางละกันกักกักกึ่งกึ่งกลางไปทั้งหมดทุกด้านละกันก็ขอให้ที่หกคะแนนครับ
ใครคิดเห็นยังไง ชอบไม่ชอบก็พิมพ์กันมาได้ทั้ง สอง ช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube นะ Search Doc Doc ตามด้วยคำว่าหนังก็จะเจอพวกเรานะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยจะรับการแจ้งเตือนเวลา Doc หนังอัพคลิปใหม่ๆนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ